ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ นี่เลยนะคะ มาอัปเดตล้อมือ2นะคะมีทุกแนวเลยนะคะ คลิปนี้ค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,900 บาทเท่านั้นนะคะแม็กพร้อมยางเลยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 4,900 บาทค่ะนะคะ มาชมกันที่ชุดแรกเลยนะคะ แล้วก็มีแบบนี้ค่ะ เขากวางนะคะ แบบนี้เลย 5,900 เท่านั้นนะคะ เวลออฟลึก 5,900 นะคะ TE หยอดแดง 4,900 นะคะ นี่เลยค่ะ ใบพัด 6,900 นะคะ นี่เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ชุดแรกเลย ชุดนี้นะคะ Mac D1 SF ค่ะ เป็นล้องานเลนโซ่แท้เลยนะคะ ล้องานเลนโซ่เลย ยางปี 21 ค่ะ 255 50 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ล้องานเลนโซ่ราคาหลักพันเท่านั้นค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ ลูกค้าจะได้ล้อพร้อมยาง 4 ล้อแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ 4 ล้อแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ราคาชุดนี้นะคะอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ ล้อพร้อมยาง 4 วงเลยค่ะนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะแม็กใบพัดงานเลนโซ่ยางนิโตะปี 22 กับปี 23 นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าจะได้ล้องานเลนโซ่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รัดด้วยยางนิโตะค่ะ เนี่ยค่ะ พาชมดอกยาง ดอกยางแน่นๆแบบนี้ทุกเส้นค่ะ ใช้ยาวๆเลยนะคะ ยางนิโตะนะคะ เนี่ยค่ะ ใครหาขอบ 20 ที่ใช้ยาวๆนะคะ ชุดนี้เลยนะคะ ยางปี 22 กับ 23 ล้องานเลนโซ่ ราคาหลักพันเท่านั้นค่ะนะคะ ราคาชุดนี้อยู่ที่ 9,500 บาทค่ะนะคะ 9,500 บาทนะคะ ชุดนี้ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กใบพัดขอบ 20 นะคะ นี่เลยแม็กใบพัดขอบ 20 ล้อสวยๆเลยนะคะ มีมา 1 ชุดนะคะ ราคาเพียง 6,900 บาทเท่านั้นค่ะ ล้อพร้อมยาง 4 วงเลยนะคะใบพัดขอบ 20 นะคะ รอบนี้ล้อสวยมากนะคะ ยางปี 21 ด้วยนะคะ ยาง 265 50 20 นะคะ ปี 21 ค่ะ ราคาล้อพร้อมยาง 4 วงเลยนะคะ 4 ล้อเลย 6,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ แล้วก็มี Mac TE 37 นะคะ ใครหาล้อ TE ราคาประหยัดยางสวยๆนะคะ ชุดนี้เลย Mac TE 37 ค่ะ รัดด้วยยางมิชลินปี 21 นะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ยางสวยๆเลยนะคะ ยางมิชลินด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาท ลูกค้าได้ล้อ TE ยางปี 21 ค่ะ ราคา 5,900 บาทนะคะ แล้วก็มี Mac TE 37 นะคะ สีน้ำตาลหยอดแดงนะคะ สีน้ำตาลหยอดแดง ฝาครบเลย ฝาตรงกลางครบเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางหน้า 245 45 หลัง 275 40 ค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ ยางตีแถมไปนะคะ ชุดนี้ราคาแม็กพร้อมยาง 4 ล้อ 4,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ 4,900 บาท TE หยอดแดงด้วยรีบเลยนะคะ ราคาแม็กพร้อมยาง 4 ล้อเลยนะคะ 4,900 บาทค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะแล้วก็มีแม็กเขากว้าง แม็กเขากวางขอบ 18 นะคะ แม็กเขากวางค่ะขอบ 18 นะคะล้องาน KC ด้วย เขากวางล้องาน KC ค่ะ นี่เลยนะคะ ท้องจะเป็นแบบนี้ล้องาน KC นะคะ เนี่ยค่ะล้อพร้อมยางนะคะ พร้อมหล่อเลยค่ะ ชุดนี้ราคาประหยัด 5,900 บาทค่ะนะคะ นานๆทีมีนะคะ ราคานี้ล้อเขากวางด้วย 5,900 บาทเท่านั้นค่ะ แม็กพร้อมยาง 4 ล้อค่ะ ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ราคาเพียง 5,900 บาทค่ะ ชุดนี้รีบเลยนะคะ เขากวางนะคะ แล้วก็มีแม็กเวล ชุดนี้แม็กเวลออฟลึกพร้อมยางตีแถมไปนะคะ ชุดนี้ราคา 5,900 บาทเหมือนกันนะคะ มันเป็นแม็กเวลออฟลึกนะคะ พร้อมแม็กพร้อมยางนะคะ4ล้อ 5,900 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีล้อดอกไม้ออฟโรดขอบ 16 นะคะ ยาง 265 70 16 ค่ะนะคะ เป็นยางปี 20 นะคะ ชุดนี้ เอาโปรไปเลยค่ะ ชุดนี้ราคา 7,900 บาทค่ะ แม็กดอกไม้ฝาครบเลยนะคะออฟโรดขอบ 16 ค่ะ พร้อมยางตีแถมไปนะคะ ราคา 7,900 บาท โปรเฉพาะในคลิปนี้นะคะ ชุดนี้เอาไป 7,900 บาทค่ะ ล้อพร้อมยางนะคะ ล้อออฟโรดดอกไม้ 7,900 บาทค่ะ ล้อพร้อมยาง 4 ล้อนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเมกาออฟโรดนะคะ ราคาประหยัดเลยนะคะแม็กเมกาออฟโรดยางปี 23 นะคะ ชุดนี้แม็กเมกาออฟโรดขอบ 20 นะคะ ยางปี 23 275 55 20 นะคะ ชุดนี้แม็กพร้อมยาง 4 ล้อค่ะ ล้อเมกาออฟโรดราคาอยู่ที่ 15,900 บาทค่ะนะคะ 15,900 บาทนะคะ ล้อพร้อมยางแนวเมกาออฟโรดนะคะ ชุดนี้ราคา 15,900 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะ เป็นแม็กเวล เป็นแม็กเวลนะคะ ยางปี 20 นะคะ 255 55 18 ค่ะ ล้อเงาๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ยางไทยดีเซนตินะคะ 255 55 18 ค่ะ ปี 20 ดอกยางแน่นๆเลยค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะ แม็กพร้อมยาง 4 ล้อนะคะ 6,900 บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กก้านยกล้องานคอสมิกค่ะ นี่เลยชุดนี้เป็นล้อก้านยกล้องานคอสมิกนะคะ ยางปี 22 ค่ะ 255 55 18 ค่ะ ยางดอกแน่นๆทุกเส้นเลย เป็นล้องานคอสมิกนะคะ เป็นก้านยก แล้วก็เป็นล้องานคอสมิกค่ะ อันนี้เป็นเลเซอร์นะคะ สวยๆเลยค่ะนะคะ ก้านยกใส่รถ 5 รูล้องานคอสมิกนะคะ ยางปี 22 ค่ะ ดอกยางแน่นๆทุกเส้นเลย ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ นะคะ 7,900 บาทนะคะ ด้านในค่ะมีให้เลือกอีกหลายลายเลยล้อก้านวายล้อ SSR กว้าง 8.5 นะคะล้อเมกาออฟโรดสวยๆเลยค่ะนี่ค่ะล้อ V Series นะคะ นี่เลย ชุดนี้นะคะเป็นแม็ก V Series กว้าง 8.5 4 วงค่ะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะแม็กพร้อมยางนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะ นะคะชุดนี้แม็กเมกาออฟโรดนะคะก้านวายคลิปแดงนะคะเมกาออฟโรดขอบ 20 กว้าง 10 ออฟลบ 24 นะคะชุดนี้ยางเป็นยางปี 23 ค่ะนะคะชุดนี้ล้อยางสวยมากนะคะเหมือนเบิกใหม่เลยยางสวยทุกเส้น ราคาชุดนี้นะคะอยู่ที่ 18,900 บาทค่ะนะคะล้อเมกาออฟโรดสวยๆเลยราคา 18,900 บาทนะคะชุดนี้ แล้วก็มีล้อก้านวายชุดนี้ล้อแนวดูไบออฟโรดนะคะยางปี 23 ค่ะเป็นล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์โปรไปนะคะมี 1 ชุดนะคะล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์ราคา 15,900 บาทค่ะนะคะยาง 265 60 18 นะคะปี 23 ล้อใหม่เลยค่ะ 15,900 บาทนะคะราคานะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะล้อก้านวาย ขอบ 18 ค่ะล้อสวยนะคะมือ 2 แต่ล้อสวยมากไม่มีรอยเลยล้องานไทยนะคะยางปี 22 ค่ะ 265 60 18 ค่ะนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ ล้อกว้าง 9.5 4 วงด้วยนะคะชุดนี้ ราคาอยู่ที่นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 12,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Max SSR Max SSR กว้าง 8.5 4 วงค่ะยางปี 21 นะคะ 255 50 18 ค่ะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะแล้วก็มีล้อแนวดูไบออฟโรดชุดนี้นะคะรัดด้วยยางโตโยปี 23 นะคะชุดนี้ ล้อยางสวยๆเลยค่ะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 15,900 บาทค่ะนะคะล้อเมกาออฟโรดนะคะอีกหนึ่งชุดนะคะลายนี้นะคะยางปี 23 ค่ะนะคะล้อเมกาออฟโรดขอบ 20 กว้าง 10 ออฟลบ 24 นะคะชุดนี้ล้อสวยๆเลยยางปี 23 275 55 20 นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 10,000 เอาไป 16,900 บาทค่ะนะชุดนี้นะคะด้านหลังมีให้เลือกอีกหลายลายนะคะก้านยกนะคะชุดนี้ก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0 ค่ะยารัดด้วยยางดีเซนตินะคะดอกยางแน่นมากนะคะดอกยางหนาๆเลยปี 22 นะคะ265 60 18 ค่ะชุดนี้ราคาหลักพันเท่านั้นค่ะ 9,900 บาทค่ะ นะคะแล้วก็มีชุดนี้นะคะ Mac RE 30 ยางปี 22 ล้อยางสวยๆเลยค่ะ 7,900 บาทนะคะ นี่เลย เวลออฟลึกนะคะเวลคอสมิกนะคะแบบนี้นะคะ5,900นะคะแม็กเวลออฟลึก 8,900นะคะแล้วก็มีล้อ RPF1 ค่ะสีคลีนนะคะแบบนี้นะคะ 5,900 บาทนะคะราคาแล้วก็มีก้านยก SUV ล้องานหนุ่มมิ้งค่ะยางตีแถมนะคะ255 50 ปี 24 นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะ นะคะแล้วก็มีแม็กก้านยกสีเทากันชุดนี้ล้องานไทยยางปี 23 นะคะ265 60 18 ค่ะยางไทยดีเซนติมืดแล้วนะคะ นี่ค่ะชุดนี้ราคา 9,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีแม็ก SSR ใครหานะคะล้อ SSR 6 รูกว้าง 9.54 วงค่ะ ชุดนี้รัดด้วยยาง Bridgestone รัดด้วยยาง Bridgestone นะคะ ราคา 4 ล้อเลยค่ะนะคะราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ SSR นะคะ นี่เลยด้านในก็มีอีกหลายลายเลยนะคะ TE หยอดแดงนะคะเนี่ยค่ะขอบ 17 เผื่อมีใครหาใช้นะคะ ขอบ 17 สเปคไม่ล้นชุดนี้ยางสวยค่ะนะยาง Bridgestone เลยปี 22 นะคะ 4,900 บาทค่ะนะคะ ราคานะคะ เนี่ยค่ะมีอีกหลายชุดเลยนะคะ แล้วก็มีขอบ 20 ค่ะ ใครหาขอบ 20 ราคาประหยัดนะคะ มีนี่เลย Mac TE ขอบ 20 ค่ะ ยางก็ดอกแน่นเลยนะคะ 265 50 20 ค่ะ ยางปี 21 นะคะ ราคา 5,900 บาทค่ะ นี่เลย แล้วก็มีล้อขอบ 20 ยางดอก AT 265 50 20 ค่ะ นะคะ อันนี้ยางปี 21 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็มีฝั่งนี้อีกค่ะ ล้อใบพัด ล้อออฟโรดนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นแม็กใบพัดขอบ 18 นะคะ ยางปี 20 ค่ะ ยางดอกแน่นๆเลย 265 60 18 ล้องานไทยค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กดอกไม้ขอบ 18 ค่ะ นะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ แม็กกั้นวายขอบ 20 นะคะ ยางดอก AT ค่ะ ยาง 27555 20 ค่ะ ปี 23 นะคะ ชุดนี้ราคา 13,900 บาทค่ะ แล้วก็มีแม็กหยดน้ำออฟโรดนะคะ นี่เลยแม็กหยดน้ำออฟโรดยางปี 21 ค่ะ อันนี้ 1,900 บาทค่ะ ก้านยกนะคะ อันนี้ 8,900 บาทค่ะ ก้านยกยางดอก AT นะคะ แล้วก็มีแม็ก RE รถเก๋ง 4 รูค่ะ อันนี้ 4,900 บาทนะคะ นี่เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0968811156 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรค่ะ 0968811156 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง 7 ค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ หน้าร้านรับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็มีปลายทางนะคะสำหรับลูกค้านะคะต่างจังหวัดนะคะ อยากจะวิดีโอคอลนะคะแอดไลน์นะคะเบอร์ 0968811156 นะคะแอดไลน์มาวิดีโอคอลดูล้อกันได้เลยนะคะนี่ค่ะนะคะหรือว่าจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะเข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกค่ะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ร้านหยุดทุกวันอังคารนะคะนี่ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ